สีขาวครับใช้เบี้ยนอกกินเข้าเบี้ยใน ฝั่งสีแดงเอาเบี้ยใน กินโต้ตอบ สีขาวจึงเดินเบี้ยคู่ขนาน ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ยสกัดไว้ สีขาวขยับม้า ฝั่งสีแดงเอาม้ากลับ สีขาวดึงเรือมาไล่ ฝั่งสีแดงเอาเรือมาฝากเบี้ย สีขาวเดินเม็ด สีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวเอาโคนกิน สีแดงทิ่มเบี้ยไล่ สีขาวถอยโคนกลับ ฝั่งสีแดงเอาเม็ดขึ้น สีขาวจึงเดินเบี้ยริม ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีขาวพัฒนาโคน ฝั่งสีแดงซ้อนเรือ สีขาวเอาเรือหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือกดม้า สีแดงกินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงหงาย สีขาวเอาเรือบังไว้ สีแดงขยับเบี้ยหงายจับเรือ สีขาวเลือกเอาโคนแลก ฝั่งสีแดงใช้เรือกินโคน สีขาวจึงขยับม้า สีแดงกินแลกเรือ สีขาวใช้ขุนกิน สีแดงใช้เรืออีกลำตามไปรุก สีขาวขยับขุน สีแดงขยับม้า สีขาวครับกินโคนฟรี ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบ สีขาวกินรุก สีแดงหลบ สีขาวใช้ม้าอีกตัว ตีรุก สีแดงเอาขุนหลบผูกโคน สีขาวใช้เรือกินเม็ด ฝั่งสีแดงถอยม้า สีขาวใช้เรือกินรุก สีแดงหลบ สีขาวยืดเรือออก ฝั่งสีแดงขยับโคน สีขาวกินแลกม้า สีแดงเอาม้ากินขึ้นมา สีขาวถามต่ออีกครั้ง ฝั่งสีแดงรับแลก สีขาวใช้โคนกิน สีแดงจึงเดินเบี้ย สีขาวกิน สีแดงกิน สีขาวหงายเบี้ยจะกินโคน ฝั่งสีแดงจึงเดินโคนมาไล่โคน โคนขาวกินโคนแดง ฝั่งสีแดงใช้ขุนกิน สีขาวจึงเอาเบี้ยมาผูก ฝั่งสีแดงขยับขุน สีแดงครับกินเบี้ย สีขาวเอาเบี้ยเข้ามา สีขาวตีรุก สีแดงถอยหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับ สีขาวตีรุก สีแดงหลบ สีขาวเดินเบี้ยหงาย สีแดงขยับเรือ สีขาวได้ขยับขุน สีแดงจึงถามต่อ สีขาวตีรุก สีแดงใช้เรือบัง สีขาวไม่แลก สีแดงจึงขยับขุน สีขาวทิ่มรุก สีแดงหลบ สีขาวรุก สีแดงขยับขุน สีขาวขยับเรือ เรือสีแดงขยับออก ฝั่งสีขาวดึงเรือ สีแดงขยับขุน ฝั่งสีขาวเอาขุนผูกเรือ เรือแดงขยับ สีขาวทิ่มรุก สีแดงหลบ สีขาวปิดเกม รุก จน